นั่นไง ก็ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนานาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ ทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ผมนะสมหมายแตก ก็สำหรับ เช้านี้ก็ลุยหาตกปลาเลยครับ ช่วงนี้ฝนก็ ตกแบบ ทั้งวันนะครับ เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตก มั่วไปเรื่อยครับวันนี้เหยื่อผมจะใช้เป็นเจ้างูหนามไวตั้นนะครับ เหยื่อจากค่ายโคราชา ก็โอเคครับ เดี๋ยวฝนไล่ ไปไปลุยกันเลย ลองดูครับมีช่องเดียว รอยแมคโครเขาหรือหน่อยหนึ่ง ไปถมฝั่งนู้น นอกนั้นรกหมดเลย แบบนี้ไม่กัดจะไปกัดยังไงวะเนี่ย โอ้โห อ้าวตูมแล้วเลย กัดจนได้ โอ้ยอย่าหลุดนะเว้ย โอ้ย แดงยังวะ อ่ะไม่เป็นไรหรอกแดงๆหน่อย สักครู่นะครับเอาสว่างก่อน อาปากก่อน อ่ะโอเคครับนี่ ทำไมมันแดงๆ เดี๋ยวสองไม่เป็นไรนี่ครับ ไซส์ก็โอเคอยู่ครับกัดเป็นเจ้างูหนามไวตั้น สีน้ำเงินนะครับตัวนี้ เอ ทั้งตีทั้งบดนะครับช่องสวยขนาดเนี้ยกว่าจะกัด <laughs> ตีอยู่หลายไม้เหมือนกันนะครับ คือฝั่งนู้นเขาเขาถมที่นะครับ แล้วก็เขาลื้อขึ้นไปหน่อยหนึ่ง มีช่องแค่นี้แหละนอกนั้นก็รก ข้างหน้าข้างหลังรกหมดเลยมีช่องช่องเดียว ผมก็เดาว่ามันน่าโดนเหลือเกินก็ อ่ะออกมากัดจริงๆ แต่ เคี่ยวมากเลยกว่าจะออกมากัด <laughs> แต่ก็ไม่รอดนะครับเจ้าไวตันโอเคเดี๋ยวลุยกันต่อครับไวตั้นมันทุกหมายสื่อโหลด สงสัยจะคอกเดียวกันครับ ไซส์เท่าๆนี้หมดเลย นี่ แต่ไซส์โอเคนะ นี่ครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ไซส์นี้ กัดเป็นเจ้างูหนามไวตั้นนะครับ สีเขียวตัวนี้กัดกระชากเลยครับ ส่งไม่ทันเลย ส่งไปปุ๊บสายกระตุกแล้ว ผมก็งัดสวนก็มีโอกาสได้ตัวนะ ถ้าสายมันกระตุกอย่าไปฝืนส่งนะครับ งัดสวนก็มีโอกาสได้ตัว โอกาสไม่ได้ตัวก็เยอะเหมือนกันนะครับ ก็เคาะไปเรื่อย action ออกไม่ได้อยู่แล้วครับ เราก็สะบัดข้อมือช่วย ตุ๊บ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 เพื่อให้มันไม่ติดสวะครับ ก็ตรงนี้ก็ใช้งานได้ผลครับ กับปลาช่อนไซส์นี้ โอเค เดี๋ยวลุยกันต่อครับ ไวตั้นมันทุกหมาย สื่อโหลด รถก็เยอะเหลือเกิน โอ้โห ฝนลงเม็ดอีกแล้ว นี่ครับ ใสสวยเลยนะ กัดเป็นเจ้างูหนามไวตั้นนะครับสีดำตัวนี้เต็มๆก็ การเข้ากัดของเจ้าตัวนี้ก็คือตั้งใจกัดมากเลยแบบนี้รอดยากครับเต็มๆแน่นอน ผมก็ใจเย็นเจี๊ยบเลย ส่งไปหน่อยหนึ่งแล้วก็ เจ็บสายแล้วก็งัดสวนด้วยกัดแบบนี้ส่วนมากจะเต็มๆนะครับเสียงรถเยอะนิดนึงนะโอเค รถเยอะมากครับเดี๋ยวเดินอ้อมนาเลยไปลุยกันต่อ ไวตั้นมันทุกหมาย สื่อโลด เป็นร่องน้ำข้างนานะครับ ลมด้วยเสียงเพลงก็เนี่ยครับ ไซส์ก็พอได้อยู่ เดี๋ยว จับยากนิดนึง อ่ะกัดเป็นเจ้างูหนามไวตั้นสีเหลืองนะครับ เนี่ยไซส์ก็พอได้อยู่ งัด กระเด็นเลย นึกว่าจะไม่กัดก็เลยลุกขึ้นนะครับ อย่าบอกว่าตอนลุกขึ้นบังกล้อง แต่ไม่น่าบังหรอก เพลงก็ดังรถก็เยอะนะครับ โอเคเดี๋ยวลุยต่อ ไวตั้น มันทุกหมาย สื่อโหลด ลองดูครับ แหนหนานี่ว่ะ น่ามีของนะแบบนี้นะ นั่นไง นั่นไง โดนเปล่าวะ อืม อืมโดนว่ะโอ้ยหลุด โอ้โห ไซส์ใหญ่ด้วยครับ ตัวเบ็ดมันเปิดนะเนี่ย โอ้โหเสียดายก็โอเคครับ ฝนตก <laughs> นี่ครับ เขียดร้องระงมเลย ตกทั้งวันนะครับ เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุด แต่เจ้างูหนามไวตั้นก็พอมีผลงานให้น้าๆได้ชมนะครับ เดี๋ยวจากค่ายโคราชานะ ก็ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ก็ต้องทำใจ โอเค คลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะไปทางไหนก็ฝากติดตามช่องน้อยๆไว้ด้วยนะครับ สมหมายแตกสำหรับคลิปนี้ ไปก่อนละครับ สวัสดีครับ